ดังนั้นเนี่ยนะคะดิฉันถึงได้บอกว่าทำไมคนที่มาร้องนะคือคุณชัชชาติเป็นผู้ว่ากทม แล้ววันที่เขาไปเดินแบบเนี่ยมันเป็นวันหยุดนะศรีสุวรรณต้องเข้าใจนิดนึงว่าทุกคนทำงานต้องมีวันหยุดนะคะไม่ใช่เครื่องจักรใครจะเหมือนมึงร้องได้ตลอดเวลานะคะ แล้วการที่เขาไปเดินแบบเนี่ยเขาไปเดินแบบในงานที่มันเป็นการส่งเสริมผู้ที่ด้อยโอกาสหลายๆอย่างเช่นผู้พิการหรืออะไรต่ออะไรนู่นนี่นั่นมันเป็นสิ่งที่ผู้ว่าควรทำถูกไหมแล้วผู้ว่าคนอื่นๆที่มึงยกย่องสรรเสริญที่มึงไม่เคยออกมาแซะออกมาด่าเลยเคยทำไหม นี่มันเป็นการที่เรียกว่าอย่างน้อยๆทำให้สังคมหันไปมองว่าจริงๆแล้วยังมีคนแบบนี้อยู่นะในสังคมเราซึ่งเราควรที่จะหันไปเห็นใจแล้วก็ไปเอาใจใส่ช่วยเหลือพวกเขา คือมีผู้ว่าเป็นแบบนี้ดิฉันบอกว่าสุดปลื้มค่ะใครจะว่ายังไงก็ช่าง เพราะว่าผู้ว่าที่ผ่านๆมาไม่เคยทำอะไรได้แบบนี้ แล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศด้วยถ้าสมมติว่าเกิดใครได้เป็นผู้ว่าก็จงดูเป็นตัวอย่างหรือว่าการเป็นพ่อเมืองนั้นไม่ใช่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้างและให้คอยให้ชาวบ้านเนี่ยนะเขาไปสั่นกระดิ่งร้องทุกข์คุณต้องลงมาดูเลยค่ะว่าประชาชนเขาลำบากเขาเดือดร้อนเขาอะไรยังไง นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันบอกเลยว่าที่เราได้เห็นในกทมที่ผ่านมาเนี่ยในระยะเวลา 2-3 เดือนนี้มึงไปจับจ้องอยู่แต่ว่าเขาเอาแต่วิ่งเขาเอาแต่เต้น นะคะเขาเอาแต่สร้างภาพและเนี่ยก็ไปเดินแฟชั่นได้รับค่าตัวมานะคะมากกว่าที่รัฐธรรมนูญกำหนดหรือเปล่าปรากฏว่าเขาไม่ได้ได้ตังค่ะ ก็คงจะเหมือนมึงนั่นแหละค่ะนะคะร้องแล้วก็ไม่ได้ตังค์นะคะใครจะไปเชื่อ คือดิฉันบอกว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยนะคะกล้าออกมาพูดไหมคะว่าคุณทำโดยบริสุทธิ์ใจถ้าคุณทำโดยบริสุทธิ์ใจแล้วทำไมผู้ว่าคนก่อนๆเนี่ยไม่เห็นไปวุ่นวายกับเขา ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งและประชาชนเลือกมาล้านกว่าคนมีปัญหากับมึงมากเลย ไอ้ผู้ว่าที่แต่งตั้งเข้ามาและเป็นตำรวจอยู่ดีๆก็มานั่งบริหารกทมแบบนี้มึงไม่ว่ามึงไม่รู้สึกเอ๊ะไม่รู้สึกหือรู้สึกอือหรือไม่รู้สึกอะไรกันบ้างเลยเหรอ นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะกรณีของที่มันผ่านมาดิฉันอยากจะบอกว่านี่คือหนึ่งนะคะที่ทำให้ กรณีของตำรวจกับทหารเนี่ยนะคะทำให้เราได้เห็นว่าเรื่องซื้อวุฒิการศึกษาเป็นเรื่องจริง นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่มีการช่อฉนในการจับคนหรือยัดคนเข้าไปกินตำแหน่งหรือนะเอาพรรคพวกของตัวเองเนี่ยนะคะฝากเข้ารับราชการนั้นก็เป็นเรื่องจริง แล้วมันจริงมานานแล้วด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็อีกอย่างที่ซึ่งดิฉันเคยพูดเสมอว่าทำไมลูกชาวบ้านเนี่ยนะคะ ทำไมเขาถึงไม่มีโอกาสที่จะได้เจริญเติบโตเพราะว่าองค์กรใหญ่ๆก็เต็มไปด้วยพวกเขา เวลาที่เขาจะประกาศรับสมัครสมมติว่ามีตำแหน่งว่างหรือต้องการจะรับสมัครอะไรเงี้ย มันไม่เคยถึงหูถึงตาลูกชาวบ้านแล้วค่ะนะฮะลำพังคนข้างในนั้นเนี่ยนะคะไปบอกญาติพี่น้องตัวเองเอาลูกเอาหลานตัวเองมาฝากก็จบ หมด นะคะมีอย่างเดียวอะค่ะที่มันไม่แย่งกันไปเป็นก็คือครูเพราะว่าครูในวันเนี้ย เห็นไหมเขาจ้างกันเท่าไหร่ไม่ถึงหมื่นเลย แรงงานต่างชาติพวกที่มาทำงานตามร้านอาหารมาอยู่ตามบ้านเนี่ยยังได้10,000 12,000นะต่ำๆขี้เหร่ขี้เหร่ก็ 9,000 แต่ครูที่เราเอามาสอนเด็กนะฮะใช้เงินเท่าไหร่เองคะแล้วแถมแบบเหมือนกับว่าจะเอาก็เอาไม่เอาก็อย่าเอาอย่างเงี้ย แล้วพวกคุณเนี่ยทำอะไรกันอยู่กระทรวงศึกษาทำอะไรอยู่คะ วันวันหนึ่งเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าหลังจากที่มันมีปรากฏการณ์แบบนี้ใกล้จะเลือกตั้งก็ไม่ต้องทำหาอะไรค่ะ สุดท้ายมาม่าก็ได้ขึ้นค่ะอย่างที่บอกแล้วเห็นไหมฮะว่าตอนแรกบอกจะขึ้น2 บาทเดี๋ยวคุยกันไปคุยกันมาเห็นไหมฮะขึ้น1 บาท ขึ้น1 บาทเสร็จแล้วก็ตามที่ฉันบอกค่ะเพราะว่าตามเชลฟ์ตามห้างต่างๆก็จะเขียนไว้เลยค่ะว่ากำหนดครอบครัวแล้วไม่เกิน6 แพ็ค ต่อ1บิลดิฉันถามว่าแล้วประชาชนเขาโง่เหรอคะถ้าเขาอยากได้มีญาติพี่น้องกี่คนกี่คนก็มาเข้าแถวก็สิคะ นะซื้อไปจนกว่าจะพอค่ะใครที่ไม่มีปัญญาหรือไม่มีเงินถุงเงินถังหรือคอยแต่จะซื้อทีละห่อ2 ห่อก็กำไป เป็นแบบนี้ไม่เคยคิดแก้ แล้วคนไทยก็รู้คนไทยก็ไม่พูดคนไทยเฉยเฉยจนกระทั่งเขาเอาเปรียบกันขนาดนี้ดิฉันก็บอกว่าแล้วก็ยังนั่งที่จะมาอะไรกันอยู่นั่นแหละ นะคะ ส่วนกรณีของคุณศรีสุวรรณเนี่ยบอกว่าการเดินแบบเนี่ยนะคะ มันเป็นหน้าที่หรืองานหลักของกทมหรือไม่ดิฉันก็อยากจะถามว่ารายการที่มึงมานั่งดูนะคะว่าผู้ว่าเนี่ยเขาจะทำอะไรเนี่ยมันเป็นงานหลักของมึงหรือไง องค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ย นะคะบทบาทมันทำอะไรอ่ะ ดิฉันอยากรู้เหมือนกันว่าบทบาทของคุณคือทำอะไรบทบาทของคุณก็คือมานั่งแขวะเขา งานเดินแบบเป็นภารกิจหรือหน้าที่งานหลักของกทมหรือไม่น้ำกำลังเอ่อล้นเจ้าพระยาการจราจรติดขัดเป็นตังเมช่างมันเอาไว้ทีหลังหรือนะฮะหรือหวังสร้างภาพไปวันๆแต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปเดินแบบเยี่ยงนี้ได้ค่าตัวเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่าอยากรู้เนี่ยนะคะมึงก็ไปถามเขาดูสินะคะดิฉันอยากจะบอกว่านี่แหละค่ะ มันเป็นอะไรที่ คือไม่ขอโทษนะคะ ไม่เหี้ยจริงๆเป็นสลิ่มไม่ได้จริงๆค่ะ คือคนที่เขาทำงานเนี่ยนะก็อย่าลืมว่าความเป็นมนุษย์นั้นยังมี แต่คุณชัชชาติเนี่ยก็เรียกว่าเหนือมนุษย์ นะบางทีดิฉันตื่นมาตี 5เนี่ย เด้งขึ้นมาแล้วชัชชาติสิทธิพันธ์ไลฟ์สดอย่างเงี้ย แล้วคุณจะไปหาได้ยังไงคุณจะไปหาจากไหนอะคนที่ทำงานแบบแล้วเป็นโดยเฉพาะเป็นข้าราชการระดับถึงเป็นผู้ว่าเนี่ยเขาตื่นก่อนมึงอีกนะฮะ เสร็จแล้วพอมาแขวะอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวฉันถามว่า นะ เวลาที่คุณพูดเนี่ยเอาเวลาที่จะมาแขวะผู้ว่าเนี่ยนะคะเอาไปช่วยดูดีกว่าไปตะเวนดูเลยค่ะว่าตรงไหนนะมันเอ่อน้ำมาเลยแล้วแจ้งผู้ว่าช่วยกันทำงาน ไอ้อย่างเงี้ยนะคะถึงจะได้เรียกว่าสรรเสริญกันไม่ใช่มานั่งแขวะกันแบบนี้แบบนี้ต้องจัดกลุ่มให้ไปอยู่กับพวกอะไรรู้ไหมฮะนุ่นนาเสรี นะหรือใครต่อใครเนี่ยที่วันๆไม่ต้องทำหาอะไรนะมาแขวะผู้ว่าเอาเวลาไปทำอย่างนั้น นะคะทีนี้ ล่าสุดเนี่ยนะคะจะบอกว่า เขาก็มาขอบคุณค่ะไอ้นี่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าสมองมีปัญหาไหมนะคะ สงสัยมีลูกอ่อนเนี่ยนะคะตื่นมาเลี้ยงลูกอ่อนไม่ค่อยได้นอนนะคะสมองมีปัญหา ขอบคุณคณะทัวร์ทุกคนที่มาลงศรีสุวรรณ แต่ถ้าเอาเวลามาทัวร์พี่ศรีไปช่วยท่านผู้ว่าวิทย์น้ำกรอกกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมจะดีกว่าไหมไม่ฮะไม่ใช่หน้าที่ของกู <laughs> จะบอกเลยค่ะว่ามึงไปอยู่ไหนมาไม่รู้เหรอว่าบิ๊กป้อมนะเขาสั่งให้ทหารเนี่ยนะคะมาช่วยผู้ว่า กรอกถุงทรายเอาไว้ป้องกันน้ำท่วมแล้วจ้ะ บิ๊กป้อมเป็นนายกนะคะวันนี้นะคะบิ๊กป้อมก็เลยสั่งทหารทหารก็คือขึ้นกับใครขึ้นกับกลาโหมใครคุมกลาโหมก็ประยุทธ์ละสิ แค่นี้ค่ะนะคะ วันนั้นดิฉันบอกว่าถ้าสมมติว่าอย่างที่มีข่าวลือกันว่าจะมีการยุบสภาจะมีการอะไรดิฉันบอกว่าพอเถอะ มีหรือไม่มีแล้วดิฉันไม่รู้นะคะแต่ที่รู้ๆก็คือพวกคุณพอกันได้แล้ว นะคะ ตอนนี้ขั้วอำนาจอย่างเดียวที่ฉันบอกว่าให้สังเกตเลยค่ะว่าขั้วอำนาจมันก็เปลี่ยน ใครเนี่ยที่เคยอู้ฟู่สมัยบิ๊กตู่เนี่ยนะคะก็ถึงเวลาแล้วจำได้ไหมฮะตอนนั้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กนะคะที่ทำทัวร์ศูนย์เหรียญไม่นานก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นู่นนี่นั่นหายไปพักหนึ่งเพิ่งกลับเข้ามา พอบิ๊กป้อมขึ้นมาได้แค่วันเดียวเนี่ยบิ๊กโจ๊กเขาผงาดเลย <coughs> ทีนี้กรณีของตำรวจแล้วก็ไอ้ตำรวจที่ว่าเป็นเมียสวเนี่ยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนเขาก็กดดันคือทุกคนอยากจะรู้ว่าสวคนนี้เป็นใคร และจริงๆแล้วถ้าสมมุตินะคะว่า ตัวของคนที่ถูกกล่าวอ้างถึงเนี่ยนะคะถ้าไม่จริงคุณก็ออกมาปฏิเสธได้ เพราะอาจจะบอกว่าถูกแอบอ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นการที่เงียบและมุดหัวอยู่อย่างนี้ นะคิดได้อย่างเดียวก็คือจริง และทำไมถึงมีการเหมือนช่วยกัน ไอ้ที่บอกว่าโอ้ยจะไปให้ตรวจสอบเขาได้ยังไง นะสวมีต้องไม่รู้กี่คนเราจะไปตรวจสอบเขาเดี๋ยวเขาก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะก็ในเมื่อจริยธรรมเนี่ยคุณอ้างจริยธรรมอย่างเดียวทุกคนมันก็ต้องให้ตรวจอยู่แล้วถูกไหมฮะถ้ามันบริสุทธิ์ใจ ไอ้การที่จะ มาบอกว่า มันต้องมาบอกว่าเป็นใครมันถึงจะตรวจสอบได้ ขอพูดอีกทีนึงนะฮะถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเป็นใครเขาก็คงไม่ให้มึงไปตรวจสอบแล้วค่ะเขาจะถามมึงทำหาอะไร นะคะนี่แหละค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันบอกเลยนะคะว่า เรื่องนี้จะพาให้หลายๆคนนะคะจะต้องมีปัญหาแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมคะ หนึ่งนะคะ กองทัพนะคะสองตำรวจนะคะ ตำรวจทหารเนี่ยโดนแน่นอนแล้วก็มาถึงเรื่องของการเมืองก็คือเข้ามาสู่แวดวงของสภาแล้วก็สว นะคะคนจบแค่คือไม่ได้ดูถูกวุฒิการศึกษานะคะแต่ฉันอยากจะบอกว่าและลูกหลานชาวบ้านที่เรียนจบปริญญาพ่อแม่ขายที่ขายนามาส่งเรียนเพื่อหวังจะให้ลูกได้ทำงานดีๆไม่มีทางได้เข้าไปข้องแวะพวกนี้เพราะเจออีหาพวกนี้นะคะมันใช้เต้าไต่กันไปหมดไม่ต้องได้ทำงานดีๆกัน เนี่ยสังคมเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนบางคนนะที่พูดบอกว่า มันก็ลามไปถึงอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่มีแค่สว ทหารตำรวจเท่านั้นมันยังลามไปยังเรื่องของการศึกษาด้วยกระทรวงศึกษาว่าไงทำไมปริญญาราคาถูกขนาดนั้นและไอ้พวกที่เขาเรียนขายไร่ขายนามาเรียนแล้วสุดท้ายจบมาก็ไม่มีงานทำเนี่ยนะคะจะตอบเขาว่ายังไง มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือและดิฉันบอกว่าวงการพวกนี้มันมีเสียงเล่าลือมานานแล้วทำไมถึงปราบไม่หมด ทำไมการทุจริตเรื่องแบบนี้นะคะดิฉันบอกว่า ลูกชาวบ้านไม่มีทางทำได้แล้วค่ะเงินตั้ง 50,000 ครึ่งแสนเข้าไปแล้วจะมีปัญญาไหมคะ ดังนั้นหลายๆคนดิฉันบอกว่ามันก็เลยเกิดค่านิยมที่ทำให้ไป ประพฤติชั่วไปอะไรก็ได้ให้ได้ตังมา แล้วก็มาซื้อวุฒินะหาคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะเข้าใกล้ชิดหรือเข้าหาคนมีอำนาจเข้าหน่อยแล้วก็ยัดเยียดฝากันเข้าไปทำงานมึงไม่ต้องเหนื่อย ก็จะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหมแล้วเรื่องนี้ทำไมไม่มีใครออกมาพูด ดิฉันหมายความว่าทำไมไม่มีใครออกมาพูดในทำนองที่ว่าจะทำยังไงกันดี